คำถามต่อมาเขาถามว่า การที่บริษัทจะออกมาจ่ายปันผลพิเศษ แสดงว่าบริษัทจะทิ้งผู้ลงทุนแล้วใช่ไหมครับ
อุ๊ย ไม่ไม่ไม่จริงเสมอไปนะ
เพราะอาจารย์แจ้งว่ามันจ่ายได้ครั้งเดียว
ส่วนมาก <clears throat> เขามักจะจ่ายครั้งเดียว ส่วนมาก ส่วนมาก แต่อย่าลืมนะ ถ้าเขาจ่ายปันผลพิเศษเนี่ย เราได้ด้วยนะ อย่าลืมนะ ว่าเราได้ด้วยนะ ถูกต้องไหม เราได้ด้วยนะ
อืม
เออ เขาอาจจะได้เยอะกว่าเรา <chuckles> เพราะเขาเป็นเจ้าของไง แต่เราก็ได้ด้วยนะ อา
อืม
แล้วก็ <clears throat> พี่ว่ามันก็ไม่ ไม่ได้จริงเสมอไปนะ คือบางทีเนี่ยบริษัทมีเงินเยอะเบิร์ต แล้วก็เขาก็ <clears throat> ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร หนึ่ง หรือ สอง เดิมอะเขาเตรียมว่าจะเอาเงินไปทำอะไร แต่สุดท้ายมันไม่ต้องใช้ เขาก็เก็บไว้เป็นภาระเปล่าๆ ใช่เปล่า ไปต้องแบกเปล่าๆ
ครับ
ก็เอางั้นปันผลคืนดีกว่า ถูกต้องไหม อา
อืม
ครับ ก็ไม่เสมอไปนะ ยกตัวอย่างของจริงเลยนะ ที่พี่เจอมากับตัวเองนะ แล้วพี่ก็ได้มาด้วยนะครับ ก็คือย้อนไปแบบ โอ้โฮ นานหน่อยนะ สิบ กว่าปีแล้วกัน จำเป๊ะ ๆ ไม่ได้แล้วนะ สิบกว่าแน่นอนนะครับ
<chuckles> เออ ครับ
สิบสี่สิบห้า ปีมั้ง สิบสี่สิบห้า ปีประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
Advance มีจ่ายปันผลพิเศษอยู่ปีหนึ่ง เนี่ย เขาทิ้งเราเปล่าล่ะ ก็ไม่นี่
อืม
เออ นี่ผ่านมาสิบห้า
อืม
ปีแล้วอะ <chuckles> ใช่เปล่า
แต่เรา เราทิ้งเขา
เอา เออ เราทิ้งเขาถูก <chuckles>
<laughs>
ถูก
อืม
เอออย่างเงี้ยเป็นต้น ใช่ เนี่ย ตอนนั้นพี่ก็ได้ปันผลมา
Advance Advance เป็นตัวหนึ่งที่
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
เสียด๊ายเสียดายนะ ที่ไม่ได้ซื้อตอนโควิดอะ เออ
ดีจริง ๆ เนาะ
อืม
<clears throat> ตอนนั้นพี่ก็ได้ปันผลมา สิบห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย Advance อะ อื
อืม
ม <clears throat> ตอนนั้นก็คิดว่า
<laughs>
ปันผลเท่าเนี้ย สบายอะ อ้าว ถูกเปล่าล่ะ สบายอะ คือ ไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุนอะไร อะไรแล้วก็ได้อะ ปันผล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เออ อะไรอย่างเงี้ยสบายแล้วก็
ครับ แต่ได้ครั้งเดียวใช่เปล่า?
ได้ครั้งเดียว ได้ครั้งเดียว แต่ว่าปันผลปกติก็เยอะเบิร์ต ปันผลปกติก็เยอะ แต่จำไม่ได้แล้ว ประมาณสัก จำไม่ได้อะ แปดเปอร์เซ็นต์ มั้ง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปันผลปกติอะ Advance อะ แปดเปอร์เซ็นต์ อะ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ อะ หรือมากกว่านี้วะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย <coughs> จำไม่ได้แล้วอะ นานแล้ว
เออ ๆ
เออ แต่ใกล้
อา
ๆ สิบ แน่นอนอะ อืม
เออ ๆ ครับ เออ